ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่แปดสิบเก้า เก้าสิบ บทที่แปดสิบเก้า ตอน เจียงเลี่ยนคลอดบุตร ในจวนเจ้ากรมอาญา หวังชง นั่งคุกเข่า หลังเหยียดตรงอยู่ในห้องโถง เรือนหลัก หวังหลง ยกเท้าขึ้นถีบที่อกซ้ายของเขา ชี้หน้าด่าทอ ลูกอกตัญญู เก่งกาจเสียจริงนะ ถึงกับกล้าเอาชีวิตของตัวเองมาข่มขู่ให้รับปาก เรื่องงานแต่งงาน ชาติก่อนข้าไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรมา ถึงได้ให้กำเนิดลูกสุนัข ไร้เมตตาไร้คุณธรรมอย่างเจ้าออกมาได้ หวังชงไม่เอ่ยสิ่งใด คล้ายกับว่าถ้าเมื่อครู่ไม่ได้ถีบใส่ร่างของเขา คนที่หวังหลงด่าทอ ก็ไม่ใช่เขา ยังคงคุกเข่า แผ่นหลังเหยียดตรง ใบหน้าไม่มีร่องรอย สำนึกผิดแม้แต่น้อยมีแต่ความไม่สบอารมณ์ จากแผนการที่ถูกเปิดโปง อย่างกระทันหันอยู่หลายส่วน เข้าตำราที่ว่า ลุ่มหลงงมงาย ไม่ยอมตื่นจริงๆ หวังหลงทนไม่ไหว ถีบเข้าไปหนักๆอีกหลายครั้ง จนหวังชง ลมกลิ้ง โง่งมสมองหมู เพื่อสตรีแล้วถึงกับวางแผนหลอกลวงบิดามารดา ข้ารู้สึกอับอายแทนเจ้ายิ่งนัก คงเพราะถูกเตะ จนเริ่มรู้สึกเจ็บ หวังชงจึงกุมอกไว้ผ่านไปเนิ่นนานค่อยกลับมาคุกเข่าใหม่อีกครั้ง ยังคงขอให้ท่านพ่อเห็นพ้องกับงานแต่งด้วย ถึงกับฟังไม่เข้าหูเลยสักนิด เห็นชัดว่าก่อนหน้านี้เป็นการตีเสียเปล่า หวังหลงคว้าถ้วยชาบนโต๊ะขว้างใส่บุตรชาย ถ้วยที่ยังมีน้ำชาร้อน กระแทกถูกศีรษะหวังชงอย่างแรง จนเขามึนงง ตาลอย เลือดค่อยๆหยดลงมาจากหน้าผาก ทั้งใบชาและน้ำชาเปรอะเปื้อนเต็มศีรษะ ครั้งนี้หวังชงไม่ได้ฝืนนั่ง ยืดหลังตรง เขาก้มศีรษะที่ถือดีลงเล็กน้อย ชินซื่อมองดูอยู่ข้างๆ ทั้งปวดใจ ทั้งจนปัญญา เห็นเขาก้มหน้าลงก็นึกว่า บุตรชายคงเกิดความสำนึกผิดขึ้นมาแล้ว จึงรีบกล่าวกับหวังหลง เขาเป็นคนเข้าใจเรื่องราวได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่เด็กจนโต ไม่มีใครไม่พูดว่าเขาเฉลียวฉลาดบ้างเพียงแค่คิดไม่ตกไปชั่วครู่ เท่านั้นเอง อย่าได้บีบบังคับเขาให้มากเลย หวังชงใช้แขนเสื้อ ปาดเช็ดเลือดที่ไหลไม่หยุด จากหน้าผาก จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นหยัดตัวตรง ท่านแม่ช่างคิดแทนข้าเสียจริงมิสู้ท่านช่วยเกลี้ยกล่อมท่านพ่อให้เห็นพ้องกับงานแต่งงานในครั้งนี้ร่างของฉินซื่อสั่นสะท้านในใจผิดหวังอย่างยิ่ง ตีก็ตีแล้วด่าก็ด่าแล้วแต่ก็ยังไม่รู้จักกลับใจหวังหลงกัดฟันกรอดจ้องเขาถ้าเจ้าอยากให้มีคนเห็นพ้องกับงานแต่งงานของเจ้านอกจากฆ่าตายเสียก่อนจึงจะสำเร็จแน่จริงก็มาทำร้ายบิดามารดาให้ตายทั้งคู่จะได้ตัดสินใจเอาเองเลยพูดจาเหมือนเด็กไม่มีผิดสีหน้าของหวังชงซีดขาวราวกระดาษหวังหลงหันไปตะโกนเรียกองครักษ์หลายคนนอกห้องสั่งด้วยสีหน้าบึ้งตึงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุมตัวคุณชายไว้ให้ดีถ้าเขากล้าเคลื่อนไหวออกนอกลู่นอกทางสักเล็กน้อยก็ตีขาของเขาให้หักได้เลยหวังหลงยังกล่าวเสริมขึ้นอีกพรุ่งนี้ข้าจะไปล้มเลิกงานแต่งงานต่อให้ต้องล่วงเกินไพ่กัวกงก็ไม่อาจแต่งภัยร้ายกลับเข้าบ้านได้หวังชงได้ยินแล้วสีหน้าหม่นหมองหดหู่สมแล้วที่ว่าคนวางแผนมิสู้ฟ้าลิขิตถ้าไม่ใช่เพราะกลุ่มโจรที่อยู่ดีๆก็โผล่ออกมาแผนการยอดเยี่ยมล้ำเลิศของเขาไหนเลยจะถูกท่านแม่จับได้ ตอนนี้เรื่องแดงจนความได้มาถึงท่านพ่อเท่ากับว่าเขาพ่ายแพ้ทั้งกระดานคิดจะวางแผนใหม่อีกครั้งก็ต้องหยุดรอไปก่อนสักระยะ เกรงว่าตัวเขารอได้แต่ทางจวนไพ่กัวกงรอไม่ได้จะต้องหาคู่ครองที่ดีให้กับเจิ้งชิงฮั่นใหม่อีกครั้งแน่ คิดถึงจุดนี้แล้วสีหน้าของหวังชงก็ห่อเหี่ยวไปหลายส่วนในคฤหาสน์นอกเมืองเจิ้งชิงฮั่นกลับเบิกบานใจยิ่งเรื่องดีงามเข้ามาติดติดกันเพิ่งจะทำให้งานแต่งงานล้มเลิกไปแม่นมหลี่ก็ให้คนมาแจ้งข่าวว่าเจียงเลี่ยนใกล้จะคลอดแล้วยามเซินเจิ้งจิงฮั่นรีบนั่งรถม้ากลับจวนอัครเสนาบดีเดินตามระเบียงที่มีราวกั้นไปยังห้องของฮูหยินเพิ่งถึงหน้าประตูก็ได้ยินเสียงทารกส่งเสียงร้องเสียงนั้นทั้งสดใสและดังกังวานแม่นมหลี่เปิดประตูออกมา รายงานกับเจิ้งโป๋สุยที่ยืนรออยู่นอกประตูยินดีกับนายท่านได้บุตรชายเจ้าค่ะกล่าวจบก็หันไปคารวะเจิ้งจิงฮั่นเอ่ยเพิ่มอีกประโยคแม่ลูกปลอดภัยทั้งคู่เจิ้งจิงฮั่นพยักหน้าบุยใบให้นางก่อนเอ่ยกับเจิ้งโป๋สุยยินดีกับท่านพ่อที่ได้บุตรชายจากภรรยาเอกลูกก็ได้น้องชายสายตรงอีกคนน้ำเสียงของนางทั้งแผ่วเบาทั้งราบเรียบมีเพียงคำว่าจากภรรยาเอกที่เน้นเสียงหนักทำให้คนรู้สึกได้ถึงความในแอบแฝงไม่เหตุค่ะยามเซินเท่ากับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ดวงตาของเจิ้งโป๋สุยเปลี่ยนเป็นเฉียบคมเขาหมุนแหวนที่นิ้วเอ่ยช้าๆให้เจ้าไปพักผ่อนสงบใจอยู่ที่คฤหาสน์เดิมนึกว่าเจ้าจะเก็บตัวเงียบสองหูไม่ฟังเรื่องนอกหน้าต่างนึกไม่ถึงว่าข่าวสารกลับกระจายไปอย่างรวดเร็วนักเรื่องในจวนล้วนปิดบังเจ้าไว้ไม่ได้ คำพูดลึกซึ้งแฝงความในให้คนครุ่นคิดเจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงนุ่มนวลคนเป็นบุตรสาว ต้องคำนึงถึงบิดามารดาจึงจะเรียกว่ากตัญญูลูกย่อมไม่กล้าละเลยเจิ้งโป๋สุยมองนางอย่างละเอียดน้ำเสียงฟังไม่ออกว่าเป็นการเย้ยหยันหรือยิ้มเยาะตนเองตอนเจ้าได้รับแต่งตั้งเป็นเซียนจู่ข้าก็ไม่ได้ช่วยเหลืออันใดกระทั่งงานแต่งงานก็ไม่มีสิทธิ์ไปจัดการใจกตัญญูนี้ทำให้คนรับไม่ไหวจริงๆฮ่องเต้มีพระเมตตาจึงได้แต่งตั้งบรรดาศักดิ์ให้ลูกล้วนอาศัยบารมีของท่านพ่อและท่านลุงทั้งนั้น เจิงโป๋สุยหลับตาไม่เอ่ยคำใดม่านขยับไหว มีสาวใช้ออกมารายงานว่าผู้หญิงเชิญนายท่านกับคุณหนูใหญ่ให้เข้ามาดูนายน้อยในห้องเจ้าค่ะคนทั้งสองเดินเข้ามาในห้องข้างกายของเจียงเลี่ยนมีทารกน้อยนอนอยู่ทั้งร่างถูกห่อไว้ด้วยผ้าห่มผืนน้อยตาหยีคล้ายไหมเส้นเล็กสองเส้น ทำปากขมุบขมิบผิวขาวนุ่มนิ่มน่ารักยิ่งเจิ้งชิงฮั่นยื่นมือออกไปอุ้มเขามุมปากทารกขยับน้อยๆคล้ายว่าจะแย้มยิ้มอยู่บ้างแม่นมลีเอ่ยหยอกล้อนายน้อยมีวาสนากับคุณหนูใหญ่จริงๆพูดไปแล้วก็มีวาสนาจริงๆนางจับชีพจรให้กับเจียงเลี่ยนจัดการบ่าวชั่วที่ทำร้ายผู้อื่นเด็กน้อยเป็นนางที่ดูแลคุ้มครองมาตลอดเจิงชิงฮั่นอดยิ้มไม่ได้เจิงโป๋สุยเองก็ดีใจเช่นกันจวนอัครเสนาบดีเพิ่มบุตรชายขึ้นมาคนหนึ่งถือเป็นเรื่องมงคลใหญ่ งานฉลองครบเดือนจะต้องจัดฉลองให้ยิ่งใหญ่จัดสักหลายสิบโต๊ะเชิญแขกมาร่วมยินดีด้วยกันเจียงเลี่ยนพยักหน้ายิ้มตาหยีกล่าวกับเจิ้งจิงฮันเจ้าอยู่คนเดียวในคฤหาสน์ข้าวางใจไม่ลงตอนนี้ในจวนมีน้องชายเพิ่มขึ้นมาอีกคนเจ้าก็รีบย้ายกลับมาเถอะจะได้ช่วยอบรมเลี้ยงดูเขาไม่พบหลายวันก่อนนิสัยเจียงเลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมาก เร็วกว่านี้ไม่กล่าวช้ากว่านี้ไม่เอ่ยจำเพาะต้องเอ่ยในตอนนี้ช่างเป็นการเลือกเวลาได้อย่างเหมาะสมดียิ่งเจียงเลี่ยนเพิ่งคลอดบุตรชายให้แก่เจิ้งโป๋สุยนางจะขอร้องสักกี่อย่างเจิ้งโป๋สุยย่อมไม่อาจปฏิเสธหากทำเช่นนั้นก็ออกจะไม่ไว้หน้าอยู่บ้างฉะนั้นหลังจากเจิ้งโป๋สุยไตร่ตรองดูแล้วจึงกล่าวกับเจียงเลี่ยนก็ดีเรื่องนี้ให้เจ้าเป็นคนจัดการเจียงเลี่ยนส่งสายตาให้กับเจิ้งจิงฮั่นเจิ้งจิงฮั่นยิ้มยิ้มไม่เอ่ยสิ่งใด เจิ้งโป๋สุยมองใบหน้าอ้วนนุ่มนิ่มของบุตรชาย ยิ่งแย้มยิ้มกว้างขึ้นจนกระทั่งบ่าวรับใช้มารายงานว่าด้านนอกมีแขกมาเยี่ยมเยียน เจิ้งโป๋สุยจึงได้ออกไปพบแขก เจียงเลี่ยนเรียกเจิ้งชิงฮั่นมาข้างกาย เอ่ยคำพูดส่วนตัวที่รู้กันเพียงไม่กี่คน อยู่แต่ในคฤหาสน์ไม่ใช่แผนการระยะยาวที่ดี รีบย้ายกลับมาเร็วหน่อยเถอะ คฤหาสน์ไม่มีเรื่องวุ่นวาย อยู่แล้วสงบสบายใจดี เจ้าก็หาแต่ความสงบ เรื่องวุ่นวายจิปาถะกองใหญ่ในจวนต่างโยนมาให้ข้าหมด แค่รับมือกับสองสัตว์ร้าย อย่างเจิ้งเทากับเจิ้งหรันรัน หนังศีรษะข้าก็เย็นวาบขึ้นมาแล้ว เดิมก็ควรเป็นท่านแม่ที่ดูแลงานในเรือนหลัง หากท่านไม่รับมือแล้ว ใครจะรับมือ เจิ้งชิงฮั่นวางน้องชายตัวน้อย ไว้ข้างหมอนของเจียงเลี่ยน เดิมสตรีนั้นอ่อนแอ เมื่อเป็นแม่คนกลับเข้มแข็งขึ้น ท่านแม่จะต้องคิดเผื่อน้องชายให้มาก เกรงว่าแม้พวกเราจะใจกว้าง ดุจมหาสมุทร ผู้อื่นกลับไม่ยอมละเว้นพวกเรา ข้าเข้าใจเหตุผลดี ฉะนั้นจึงให้เจ้ารีบกลับมาจวน ข้าจะได้มีแรงสนับสนุนเพิ่มอีกคน ท่านแม่ไม่ใช่ว่ามีท่านน้าอยู่หรือ มีพวกเจ้าสองคนอยู่ด้วย ข้าจึงจะวางใจได้ เจิงชิงฮั่นเอ่ยยิ้มยิ้ม ก็จริง ข้ากับท่านน้าเป็นแขนซ้าย แขนขวาของท่านแม่ เจียงเลี่ยนถามต่อ อย่ามัวแต่ยิ้มอยู่อย่างนั้น เมื่อใดจะย้ายกลับมากันแน่ เจิงชิงฮั่นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ข้ายังมีเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จ อยู่คฤหาสน์ เข้าออกได้สะดวกกว่า รอจนจัดการเรื่องราวเรียบร้อย ค่อยกลับจวน เจียงเลี่ยนได้ยินแล้วก็ระบายลมหายใจ เจิงชิงฮั่นมองน้องชายตัวขาวนุ่มนิ่ม เอ่ยยิ้มยิ้ม ก่อนหน้าได้ทำสร้อยคอและสร้อยข้อมือ ทองคำไว้หลายชิ้น สำหรับพิธีอาบน้ำมงคล เป็นแบบที่นิยมที่สุด ในปีนี้ของเมืองหลวง ครั้งหน้าจะนำมามอบ จะนำมามอบให้กับน้องชาย เจียงเลี่ยน รีบบอกปัด ทั้งสองคุยกันไปอีกพัก เจิงชิงฮั่นจึงลากลับคฤหาสน์นอกเมือง หมายเหตุค่ะ พิธีอาบน้ำมงคล เป็นพิธีอาบน้ำให้ทารก เพื่อชะล้างสิ่งสกปรก ขจัดเพศภัย จัดขึ้นในวันที่สาม หลังจากทารกเกิดโดยจะเชิญมิตรสหายที่สนิทสนมมาร่วมอวยพรค่ะ ตอนที่เก้าสิบ ตอน เหลียนจันเกิดเรื่อง จากนั้นไม่กี่วัน บ่ายวันหนึ่ง หลังกินอาหารกลางวัน เจิ้งชิงฮั่นก็นั่งจัดเทียบยาอยู่ภายในห้อง จินซิ่วยกมานั่งตัวเล็ก มานั่งหน้าประตู เย็บถุงเท้าพลางพูดคุย คุณหนู ได้ดีหลังประสบเคราะห์จริงๆก่อนหน้าไหนเลยจะคิดว่าท่านสามารถอ่านตำราแพทย์แยกแยะสมุนไพรตรวจรักษาโรคให้คนได้เล่าจินซิ่วไม่มีทางล่วงรู้ตลอดกาลว่านางเป็นคนที่แค่ยืมร่างคืนชีพมาเท่านั้นคุณหนูที่จินซิ่วกล่าวคงจะไปเกิดใหม่ตั้งนานแล้วเจิงชิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะยิ้มฝืดจะเทียบยาไปได้สักพักภายนอกก็มีสาวใช้อาวุโสมารายงานว่าถังเจ้าขอเข้าพบ เจิ้งชิงฮั่นคาดไม่ถึงอย่างยิ่งไม่กี่วันก่อนที่ถังเจ้าจะไปติ้งโจวนางกำชับเขาเป็นพิเศษติ้งโจวอยู่ติดกับหนานฮวาฉะนั้นจึงจะให้เขา ไปลอบสืบเรื่องของจวนโหนางรู้สึกอยู่เสมอว่าหลงจินไม่ใช่คนง่ายๆอย่างที่เห็นหรือว่าได้ความมาแล้วถังเจาจึงรีบร้อนกลับมาจากติ้งโจวเจิ้งชิงฮั่นลุกขึ้นไปยังห้องหนังสือยังไม่ทันจะยืนให้มันก็รีบถามถังเจาสืบความเรื่องของจวนโหมาได้แล้วหรือถังเจาขมวดคิ้วอยู่เนิ่นนานสีหน้าลำบากใจจวนเพ่ยกัวกงเกิดเรื่องแล้วไม่ใช่จวนโหแห่งนานฮวาแต่เป็นจวนเพ่ยกัวกงนางถามอย่างประหลาดใจจวนของท่านลุงเกิดเรื่องใหญ่อันใดขึ้นหรือแม่ทัพใหญ่เหลียนจันถูกคนลอบทำร้ายในค่ายทหารที่ชายแดนได้รับบาดเจ็บสาหัสสลบสลายไม่ได้สติตอนนี้ลอบส่งตัวเขากลับมาอย่างลับๆข้างนอกยังปิดข่าวนี้อยู่กลัวแคว้นจริงจะรู้ว่าแม่ทัพใหญ่ได้รับบาดเจ็บแล้วจะฉวยโอกาสก่อความวุ่นวายพี่เหลียนจันทั้งองอาจทั้งมีไหวพริบจะถูกคนลอบทำร้ายได้อย่างไรเจิงชิงฮั่นรีบเอ่ยข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่เชื่อถือได้หานเจิ้นเจียงได้วางกำลังคนสอดแนมอยู่ที่หนานว่ากับชายแดนเพื่อควบคุมสถานการณ์มีข่าวมาก็รีบรายงานทันทีถังเจ้าไตรตรองอยู่ครู่หนึ่งได้ยินมาว่าแม่ทัพเหลียนจันบาดเจ็บสาหัสต้องแบกร่างเขาขึ้นรถม้าท่านจะไปจวนเพ่ยกัวกงหรือไม่แน่นอนว่าต้องไปจวนเพ่ยกัวกงคุ้มครองดูแลนางเป็นอย่างดีบัดนี้เจอสถานการณ์ลำบากถึงแม้นางจะช่วยไม่ได้มากนักแต่สามารถแบ่งเบาได้สักส่วนสองส่วนก็ยังดีนางรีบสาวเท้าออกไปจากห้องหนังสือภายในจวนเพ่ยกัวกงวุ่นวายโอลหม่านไปหมดหมอหลวงจนปัญญาที่จะรักษาแล้วเหลียนจันหมดสติไม่ยอมฟื้นทั้งยังกระอักเลือดออกมาเป็นระยะจนเตียงชุ่มโชกไปด้วยเลือดเหลียนจินกำหมัดยืนอยู่ข้างเตียงสีหน้าเคร่งขรึมหม่นหมองคล้ายแก่ชราลงไปในพริบตา เอ่ยถามหมอหลวง พูดมาตามตรงเถอะ ยังมีวิธีรักษาหรือไม่ เรียนท่านกัวกง แม่ทัพเหลียนมีเลือดออกมาก หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ผู้น้อยก็ไร้หนทาง เหลียนจิ้นปิดตาลง น้ำตาเอ่อล้นออกมาจากขอบตา เจิ้งชิงฮั่นเข้ามาในห้องพอดี สายตาของนางหยุดอยู่ที่คนบนเตียง ผิวของเหลียนจันซีดขาวเย็นเฉียบ ส่วนท้องบวมขึ้นเล็กน้อย ปากกระอักเลือด สีแดงสดออกมาเป็นระยะ ชีวิตคนสำคัญยิ่ง เจิ้งชิงฮั่นไม่สนใจสายตากังขาของคนทั้งหลาย รีบนั่งข้างเตียง ตรวจชีพจรให้เหลียนจัน หัวใจเต้นเร็ว หายใจติดขัด สติเลอะเลือน มีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยการกระอักเลือด หากเป็นเช่นนี้ต่อไป หัวใจจะต้องล้มเหลว จนถึงแก่ชีวิต เพราะเสียเลือดมากเกินไป นางยื่นมือออกไปกดซี่โครงซ้าย เหนือท้องของเหลียนจัน เหลียนจันที่หมดสติอยู่ ร้องโอดโอยออกมา เพราะเจ็บปวด เมื่อกดบ่าซ้ายก็เป็นเช่นเดียวกัน สมองของเจิ้งจิงฮั่นแล่นเร็วจี ยามเคาะม้ามบริเวณหน้าท้องซ้าย เกิดเสียงดังทึบขึ้น เนื่องจากช่องลมมีเลือดคั่งสะสม เมื่อเคาะหาน้ำในช่องท้อง เลือดคั่งจึงไปกระตุ้นกระบังลมซ้าย ทำให้ไหล่ซ้ายพลอยรู้สึกเจ็บไปด้วย เพราะรอบม้ามมีลิ่มเลือดอุดตัน พอจับให้นอนตะแคงซ้าย แล้วเคาะบริเวณเอวขวา จึงเกิดเสียงโปร่ง นี่คงเป็นเพราะได้รับบาดเจ็บภายนอก ส่งผลให้ม้ามปริแตก จนเกิดเลือดออกมาก ตอนอายุห้าขวบ นางได้กราบหมอชื่อดังฟู่เหมี่ยวอี้ เป็นอาจารย์ เรียนวิชาแพทย์มาหลายปี ก็มิใช่ว่าเรียนเสียเปล่า จึงสามารถวินิจฉัยโรคของเหลียนจ้านได้ในทันที หมอหลวงกล่าวได้ไม่ผิด ปริมาณเลือดไหลออกมามาก สิ่งสำคัญตอนนี้คือห้ามเลือด ไม่เช่นนั้นก็อักเลือดออกมาจนหมดเกลี้ยง แม้เทพเซียนอรหันต์ก็จนปัญญาจะช่วย จริงด้วย ในตำราพืชวิเศษ บันทึกไว้ว่า ผลช้างขุยมีสรรพคุณมหาศาล กินแล้วสามารถฟื้นฟูชีพจร ห้ามเลือด คืนวิญญาณ ยืดอายุให้ยาวนานดุจเทพเซียน ตอนที่ไปยอดเขาชิงสือ กับหลงจิน เขาเด็ดผลช้างขุยมาได้สองผล ให้หลิวอิงกินไปผลหนึ่ง ในมือของหลงจิน น่าจะยังเหลืออยู่อีกผล ขอเพียงหยุดเลือดได้ก่อน จากนั้นค่อยผ่าท้อง เย็บม้ามใหม่ จึงจะสามารถดึงเหรียญจันทร์ออกมาจากปรโลกได้ หญิงสาวผุดลุกขึ้น คุกเข่าลงเบื้องหน้าเหลียนจิน ท่านลุง ชิงฮั่นมีคำพูดที่อยากจะเอ่ยกับท่านเพียงลำพัง ตอนที่เหลียนจิ้นลืมตาขึ้น ก็เห็นเจิ้งชิงฮั่นสาวเท้ามาที่เตียงคนป่วย ไม่รอช้า ก็ปราดเข้าไปจับชีพจรเหลียนจันทั้งยังยื่นมือไปกดซี่โครงของเขา นั่งอยู่ข้างเตียงด้วยสีหน้าครุ่นคิด เขาตะลึงงัน ถ้าไม่ใช่เพราะรู้นิสัยของเจิ้งชิงฮั่นดี คงให้คนลากตัวนางออกไปแล้ว ตอนนี้นางคุกเข่าลงกระทันหัน ให้เขาสั่งให้ทุกคนถอยออกไปเพราะอะไรกันหลานสาวผู้น่าสงสารคงไม่ใช่ว่าได้รับแรงกระตุ้นจนโรคทางสมองกำเริบทั้งยังเป็นตอนช่วงเวลาคับขันเช่นนี้ด้วย ชิงฮั่นมีอะไรเอาไว้พูดวันหลังข้ายังมีเรื่องจะปรึกษากับท่านหมอหลวงท่านลุงท่านดูไม่ออกหรือ ว่าหมอหลวงจนปัญญาที่จะรักษาพี่เหลียนจั่นแล้วเจิ้งชิงฮั่นมองเขาอย่างร้อนรนและแน่วแน่ท่านลุงสถานการณ์คับขันท่านจำเป็นต้องเชื่อใจข้าร่างข้ามีสายเลือดครึ่งหนึ่งของท่านแม่ไหลเวียนอยู่ข้าก็เป็นคนของสกุลเหลียน ข้าต้องการช่วยท่านและพี่เหลียนจันขอให้ท่านเชื่อข้าสักครั้งเถอะน้ำเสียงของนางร้อนรนแสดงความห่วงใยอย่างเห็นได้ชัดส่งผลให้สายตาของเหลียนจิน ที่มองนางเปลี่ยนไป ได้เหลียนจินตัดสินใจแน่วแน่เขาสั่งให้ทุกคนถอยออกไปเอ่ยกับเจิ้งชิงฮั่น ตอนนี้ชีวิตของเหลียนจันแขวนอยู่บนเส้นด้าย เจ้าเอ่ยว่าจะช่วยเขาจะช่วยได้อย่างไรเสี่ยวโหเยี่ยหลงจินมีของวิเศษซึ่งมีสรรพคุณห้ามเลือดอย่างผลช้างขุยไม่ว่าจะใช้วิธีหลอกล่อหรือแย่งชิงมาข้าก็จะไปเอามาให้ได้ขอเพียงพี่เหลียนจันกินเข้าไปก็จะรักษาชีวิตไว้ได้เจิงชิงฮั่นหยิบผงยาห่อหนึ่งออกมาจากถุงที่พกติดตัวก่อนก่อนที่ข้าจะกลับมาท่านต้องเอาผงยาเหล่านี้ป้อนให้พี่เหลียนจันกินจนหมดข้ารู้ว่าท่านต้องประหลาดใจและมีข้อสงสัยมากมายแน่ตอนนี้ข้าไม่มีเวลาอธิบายกับท่านในสถานการณ์ที่ไม่รู้ดีร้ายเช่นนี้ขอให้ท่านเชื่อใจข้าไว้วางใจข้าทำตามที่ข้าพูดเหลียนจิ้นแทบไม่อยากเชื่อหูของตนเองหลานสาวแท้ๆของเขาได้เอ่ยเรื่องใดออกมากันแน่นางรู้ได้อย่างไรว่าเสี่ยวโหเยี่ยหลงจินมีของวิเศษห้ามเลือดได้ทั้งยังจะหาวิธีหลอกล่อแย่งชิงมาให้ได้สิ่งที่เรียกว่าผลช้างขุย เมื่อบุตรชายกินเข้าไปจะสามารถหยุดการกระอักเลือดได้จริงหรือ บนโลกนี้มีของเช่นนี้อยู่จริงหรือไม่เขาพลันรู้สึกกดดันแต่เจิ้งชิงฮั่นไม่รอเวลาเขาครุ่นคิดนางจำต้องเร่งรัดเหลียนจินท่านลุงถ้าท่านยังไม่ตัดสินใจอีกพี่เหลียนจันก็จะไม่รอดแล้วนะ คำพูดนี้ของเจิ้งชิงฮั่นดุจเข็มทิ่มแทงเข้าไปในหูของเหลียนจินเขาออกแรงดึงมือนางไว้ถูกต้องข้าไม่อยากให้พี่เหลียนจันของข้าตายได้ข้าเชื่อใจเจ้าท่านลุงโปรดวางใจชิงฮั่นจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง สมแล้วที่เป็นเพ่ยกัวกงเหลียนจินยามตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากที่สุดก็ยังตัดสินใจอย่างฉับไวเจิ้งชิงฮั่นไม่โอเอชักช้ารีบนั่งรถม้าเดินทางไปยังจวนโหเมื่อใกล้ถึงจวนโหนางสั่งให้รถม้าหยุดนางกระโดดข้ามกำแพงเรือนด้านหลังของจวนองครักษ์ของจวนโหดูแน่นหนาผิดไปจากจวนทั่วไป พอๆกับเวรยามในวัง เจิ้งชิงฮั่นเดินย่องพลางเมียงมองไปรอบด้านค้นดูสิบกว่าห้องกลับไม่พบผลช้างขุยขณะที่กำลังลังเลอยู่นั้นก็เห็นเงาของหลงอันพลิ้วผ่านไปนางเบี่ยงกายกระโดดขึ้นบนหลังคาสะกดรอยตามหลงอันไปตลอดทางเห็นเขาหยุดฝีเท้าที่ศาลาริมแม่น้ำแห่งหนึ่งหลงจินกำลังอ่านหนังสืออยู่ในศาลาไกลออกไปนางได้ยินหลงจินเอ่ยสั่งหลงอันนำหนังสือไปไว้ในห้องของข้าคืนนี้ข้ามีนัดกับซูเชอร์ไม่ต้องเตรียมอาหารหลงอันก้มศีรษะ รับคำสั่งหอบหนังสือไปทางห้องของหลงจินดีกว่าที่คาดไว้เสียอีกผลช้างขุยเป็นของล้ำค่าหายากหลงจินจะต้องซ่อนไว้ในห้องของตนเองขอเพียงตามหลงอันไปค้นให้ดีๆจะต้องพบของแน่จบบทที่เก้าสิบค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาดอ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละครแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูลหรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ